สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวทั่วจีนค่ะ วันนี้นะคะส้มพาคุณผู้ชมมาไหว้ขอพรและชมสถาปัตยกรรมจีน ซึ่งงดงามตระการตามากๆ เขาบอกนะคะแล้วก็มีการเปรียบเปรยกันว่าใครที่ได้มาที่นี่เนี่ยเปรียบเสมือนว่าเรามาพระราชวังจีนค่ะ ที่นี่ก็คือวัดเล่งเน่ยี่สองนะคะ หรือวัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์ค่ะ ว่าแต่ข้างในจะสวยงดงามตระการตาตามคำล่ำลือจริงหรือเปล่า เดี๋ยวตามส้มไปด้านในกันเลยค่ะ ไปค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้รายการเที่ยวทั่วจีนนะคะ พาคุณผู้ชมมาทัวร์วัดเล่งเน่ยี่สองนะคะแล้วก็แน่นอนว่าก่อนที่เราเนี่ยนะคะ จะพาคุณผู้ชมไปชมแต่ละโซนกัน เราก็ต้องมาเรียนรู้ประวัติความเป็นมากันสักหน่อยค่ะ กราบนมัสการหลวงพี่ค่ะ
เจริญพรครับ
ขออนุญาตเรียกว่าพระอาจารย์นะคะขออนุญาตให้พระอาจารย์แนะนำตัวสักหน่อยค่ะ
เจริญพรครับผม ได้ครับอาตมาหลวงจีนดร.ภานุวัฒน์เสียศกเลิศประเสริฐพันธ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบรมราชาเล้งใน22นะครับ
ค่ะ ค่ะก็วันนี้นะคะรายการเที่ยวทั่วจีนค่ะก็อยากจะให้พระอาจารย์นะคะได้เล่าประวัติความเป็นมาของวัดเล่งเน่ยี่สองค่ะว่าน่าสนใจยังไงบ้างคะ
ครับ เจริญพรอนุโมทนาครับเดิมทีเป็นโรงเจศาสนสมบัติของวัดมังกรเล้งในยี่หนึ่งที่เยาวราช
ค่ะ ค่ะ
ภายหลังในปีพ.ศ. 2539 พระเดชพระคุณพระคณาจารย์จีนธรรมปัญญาจริยาภรณ์ท่านเจ้าคุณเย็นเชียวอดีตรองเจ้าคณะใหญ่จีนนิกาย จึงได้ดำริที่จะพัฒนาวัดนี้และสร้างวัดใหม่เพื่อที่จะถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในปีมหามงคล การครองราชย์ครบ 50 ปีของในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งวัดแห่งนี้เป็นวัดที่ใช้สถาปัตยกรรมในสมัยราชวงศ์หมิงชิงในการสร้างวัด โดยวัดแห่งนี้ใช้ระยะเวลาก่อสร้างทั้งสิ้นทั้งหมด 12 ปี สำหรับวัดบรมราชาเล้งในยี่สองนี้ก็จะมีสักการะสถานสำคัญอยู่ 4 แห่งด้วยกัน นั่นก็คือวิหารเท้าจตุโลกบาล ซึ่งเมื่อสาธุชนเข้ามาในวัดจะพบวิหารนี้เป็นวิหารแรก
ค่ะ
ในวิหารนี้จะประดิษฐานรูปเคารพขององค์พระศรีอริยเมตไตรเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์อนาคต รวมถึงบรรดาเทพเจ้าจีนที่สาธุชนให้ความเคารพนับถือ สักการะสถานที่2ก็คืออุโบสถ ในอุโบสถนี้จะถือว่าเป็นสถานที่หลักเป็นศาสนสถานหลักของวัดประดิษฐานพระพุทธรูปพระประธาน3พระองค์อันประกอบไปด้วย พระสักยมุนีพุทธเจ้าพระอมิตาพุทธเจ้าและพระไภสัชคุรุไวฑูรย์พุทธเจ้าสิ่งที่มีความงดงามประการหนึ่ง โดดเด่นอย่างมากก็คือจิตรกรรมภาพแกะสลักพุทธประวัติรวมถึงบรรดารูปเคารพของพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์เหตุการณ์ในการทำสังคายนาครั้งที่1 ที่หลังเกิดขึ้นหลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานศาสนสถานที่3ก็คือวิหารพระโพธิสัตว์กวนอิมปางพระเนตรพันกรจะอยู่บริเวณด้านหลังอุโบสถซึ่งแกะสลักจากไม้สักมีความงดงามสาธุชนทั้งหลายก็มักจะมากราบสักการะขอพร
ค่ะ ค่ะ
ในด้านต่างๆในส่วนของสักการะสถานที่4ก็คือวิหารหมื่นพุทธสุขาวดี ในวิหารหมื่นพุทธสุขาวดีนี้อยู่บริเวณชั้น4ของวัด วิหารนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเจริญภาวนาสำหรับพระสงฆ์และสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาในวิหารนี้มีพระอริยะเจ้าแห่งแดนสุขาวดีเป็นองค์ประธาน
พระอาจารย์คะขออนุญาตถามถึงเรื่องของสถาปัตยกรรมจีนค่ะเห็นบอกว่าที่นี่ถ้าเกิดว่าใครที่ได้เคยไปพระราชวังปักกิ่งพอได้มาที่นี่ก็จะมีความรู้สึกคล้ายกันจริงไหมคะ
มีความคล้ายคลึงกันแต่อาตมาเจริญพรเพื่อทราบว่าจริงๆแล้วสถาปัตยกรรมแบบนี้เรามักจะพบเห็นตามวัดวาอารามต่างๆที่เกิดขึ้นที่ถูกสร้างขึ้นในช่วงสมัยราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิงเพราะว่า
ค่ะ
พุทธศิลป์หรือศิลปะที่เราเห็นอยู่ในอารามแห่งนี้เนี่ยอาจจะโดดเด่นแปลกตาจากที่พี่น้องชาวจีนในประเทศไทยพบเพราะว่า สถาปัตยกรรมสิ่งก่อสร้างอารามศาลเจ้าต่างๆที่สร้างอยู่ในเมืองไทยนั้นจะเป็น ศิลปะในสกุลช่างฮกเกี้ยนแต้จิ๋วหรือเป็นศิลปะทางตอนใต้
อืม ค่ะ
ดังนั้นจึงมีรูปลักษณะที่อาจจะ คุ้นชินกับที่เราพบเห็นเช่นวัดมังกรเล่งเน่ยยี่หนึ่งเยาวราช
ค่ะ แตกต่างกันไหมคะพระอาจารย์ระหว่าง วัดเล่งเน่ยยี่หนึ่งกับ วัดเล่งเน่ยยี่สอง
โดยสถาปัตยกรรมอาจจะมีความแตกต่างแต่โดยโครงสร้างการวางศาสนสถาน
ค่ะ ค่ะ อืม
และรูปเคารพบูชาในศาสนสถานและเหมือนกันทุกอย่างเพราะว่า
ค่ะ
เรียกได้ว่าวัดจีนทั่วในประเทศไทยหรือวัดจีนทั่วโลกเนี่ยจะมีการวางตำแหน่งแผนผังอาคารวิหารต่างๆในรูปลักษณะนี้ แต่ว่าพุทธศิลป์ที่นำมาตกแต่งวัดก็อาจจะแตกต่างกันตามความนิยมหรือความศรัทธา
ที่อยู่ตรงเยาวราชเนี่ยเราต้องเรียกว่าวัดมังกร
เรียกวัดมังกรหรือจริงๆคือวัดเล่งเน่ยยี่ตามชื่อเดิมนะครับ
นะคะ อา ค่ะค่ะ <chuckles>
ภายหลังในหลวงรัชกาลที่ 6ได้เปลี่ยนชื่อเป็นภาษาไทยว่าวัดมังกรกัมมลาวาส
ค่ะ อาค่ะ
แต่จริงๆวัดเล่งเน่ยยี่เยาวราชเนี่ยสร้างในสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่5แต่มาเปลี่ยนชื่อจากวัดเล่งเน่ยยี่ที่ชาวจีนแต้จิ๋วเรียกกันเป็นชื่อภาษาไทยซึ่งเป็นนามพระราชทานที่ล้นเกล้ารัชกาลที่6พระราชทานว่าวัดมังกรกัมมลาวาสนั่นเอง
ช่วงหน้าส้มจะพาไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามจุดต่างๆ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ
คุณผู้ชมคะ 12 ปีที่ผ่านมานะคะของวัดเล่งเน่ยี่2เนี่ยนอกจากจะมีตรงกลางก็คือจากที่พระอาจารย์กับส้มยืนอยู่ถูกไหมคะ เห็นบอกว่าทั้งสองด้านตอนนี้กำลังสร้างอยู่
ครับผม
ถูกไหมคะ เรียกว่าเป็นอาคารยังไงบ้างในอนาคตที่จะมีการสร้างขึ้นนะคะ
ในส่วนตรงนี้เรียกว่าเป็นโปรเจกต์เป็นโครงการของวัดบรมราชาเล้งเน่ยี่สองซึ่งเป็นดำริจากพระเดชพระคุณอดีตหลวงพ่อผู้สถาปนาวัดคือพระคณาจารย์จีนธรรมปัญญาจริยาภรณ์ท่านเจ้าคุณเย็นเชียวมหาเถระ
ค่ะ ค่ะ
และสืบเนื่องมาในยุคต่อมาคือพระอาจารย์จีนคณานาจีนพจน์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อรูปปัจจุบันเนี่ยท่านได้สานปณิธานต่อจากพระเดชพระคุณหลวงพ่ออดีตเจ้าวาดรูปแรก ก็คือมีศาสนสถานส่วนกลางเป็นที่เคารพศรัทธา
ค่ะ
ให้ขวัญกำลังใจตลอดจนเป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน
อ
โปรเจืกต์ที่จะทำพัฒนาต่อมาก็คือ
ม
เรื่องการพัฒนาการศึกษาให้กับเยาวชนโดยอาคารที่มีการดำเนินการก่อสร้างอยู่บริเวณโซนพื้นที่ด้านหลังวัดเนี่ย
ค่ะ
อาจจะสร้างเป็นสถาบันอุดมศึกษาซึ่งปัจจุบันนี้พระเดชพระคุณเจ้าวาดพระอาจารย์จีนคณานาจีนพรตเนี่ยท่านได้มีการทำ MOU ร่วมกับมหาวิทยาลัยภาษาและวัฒนธรรมปักกิ่ง ประการที่1ก็คือเปิดเป็นลักษณะของวิทยาเขตเพื่อให้ประชาชนเยาวชนชาวไทยได้มาศึกษาภาษาวัฒนธรรมจีน
ค่ะ
ในระดับอุดมศึกษา
อืม
อีกประการหนึ่งก็ยังเป็นสถานที่ให้วิทยาบริการด้านศิลปะวัฒนธรรมจีนกับพี่น้องพุทธศาสนิกชนเยาวชนและผู้มีความสนใจทั่วไปด้วย
ค่ะ
ในตรงนี้เป็นโปรเจกต์ที่เราจะดำเนินการทำอยู่ก็คือการให้การศึกษากับ
อืม
เยาวชนนั่นเอง
ค่ะค่ะกี่ปีกว่าจะสร้างเสร็จคะพระอาจารย์คะ
คือณตอนนี้ดำเนินการก่อสร้างมาตั้งแต่ปีประมาณ61นะครับ
ค่ะ
คาดว่า5ปีจะแล้วเสร็จสมบูรณ์น่าจะประมาณปี64หรือปี65ก็สามารถที่จะเปิดทำกิจกรรมทางการเรียนการสอนได้ครับ
คือเราจะได้เห็นอาคารในจุดนี้กับอีกทางด้านซ้ายและด้านขวา
ครับผม ครับผม
ก่อนที่เราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะคะไป ทัวร์วัดเล่งเน่ยี่ค่ะ ถ้าเกิดเรามาวัดนี้ค่ะ พระอาจารย์ขาจุดแรกที่เราต้องสักการะใช่ไหมคะเราต้องไปจุดไหนก่อนคะ
ครับ คือจริงๆการสักการะในวัดเล่งเน่ยี่2เนี่ยเราเรียกว่า4ศาสนสถาน3จุดสักการะ
ค่ะ
4ศาสนสถานก็คือตามที่ได้เรียนไว้ข้างต้นคือวิหารท้าวจตุโลกบาลอุโบสถวิหารพระโพธิสัตว์กวนอิมและก็วิหารหมื่นพุทธสุขาวดี
ค่ะ
โดยปกติก่อนที่จะมีสถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับสาธุชนเวลามาถึงก็จะสักการะเทพยดาฟ้าดินที่ลานบูชาฟ้าดินหน้าอารามก่อน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็จะมาสักการะที่บริเวณด้านหน้าอุโบสถและจุดที่3ก็คือวิหารพระโพธิสัตว์กวนอิมพันเนตรพันกรซึ่งก็จะมีในส่วนของดอกไม้ธูปเทียนที่ให้บูชาสักการะนั่นแหละครับจึงเรียกว่า4ศาสน4สักการะสถาน3จุดสักการะนั่นเอง
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะได้ข้อมูลครบถ้วนแล้วนะคะก่อนที่เราจะพาคุณผู้ชมไปนะคะในแต่ละจุดของวัดเล่งเน่ยี่2กันนะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะคะพระอาจารย์มากๆที่มาให้ความรู้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
เจริญพรครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยค่ะไปค่ะ
ไฮไลท์ที่สำคัญของวัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์ก็คือสถาปัตยกรรมค่ะ ใครที่ได้มาชมแล้วอาจจะนึกคล้ายๆไปถึงพระราชวังปักกิ่ง และวัดนี้มีการวางผังตามแบบวัดพระพุทธศาสนานิกายชาญ มีการจัดวางวิหารถือตามแบบวัดหลวง
และทั้งหมดนี้นะคะคุณผู้ชมคือบรรยากาศของวัดเล่งเน่ยยี่2หรือวัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์ค่ะอย่างที่บอกคุณผู้ชมนะคะว่าตั้งแต่เราเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นถึงสถาปัตยกรรมหมิงซิงค่ะถ้าเกิดว่าใครที่มาที่นี่ส่วนใหญ่เขาก็จะนิยมมาแก้ปีชงขอพรโชคลาภหรือขอพรทางด้านสุขภาพเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่9โมงถึง4โมงเย็นค่ะแล้วที่สำคัญส้มแนะนำแล้วถ้าเกิดมาที่นี่เนี่ยดีแน่นอนค่ะแต่คุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนนะคะเพราะช่วงหน้าบอกเลยว่าห้ามพลาดแต่ส้มจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนต้องติดตามค่ะไปแล้ว
ช่วงหน้าส้มจะพาไปชิมสุกี้หม้อไฟสไตล์จีนจะอลังการแค่ไหนห้ามพลาดนะคะ
คุณผู้ชมหลายคนคงคิดใช่ไหมคะว่าส้มอยู่พิพิธภัณฑ์จีน แต่ความจริงแล้วไม่ใช่ค่ะ เราอยู่ร้านสุกี้การ์เด้นแถวราชพฤกษ์นะคะ ร้านนี้เนี่ยนะคะ คุณผู้ชมบอกเลยเอาใจคนที่ชอบกินสุกี้ชาบูหม่าล่าบรรยากาศภายในร้านเนี่ยก็เป็นจีนแท้ๆแล้วก็คอนเซปต์รวมถึงของตกแต่งเนี่ยส่งตรงมาจากประเทศจีนเลย ซึ่งข้างในมีเมนูมากมาย พร้อมเสิร์ฟอยู่ค่ะ วันนี้นะคะ มีเยอะมากๆ เอาเป็นว่าใครที่พร้อมจะไปชิมกับส้มแล้วเนี่ย ไปกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะส้มเข้ามาอยู่ภายในร้านสุกี้การ์เด้นแล้วค่ะ ที่เห็นบนโต๊ะเนี่ยแค่ 18 เมนูเท่านั้น แต่ก่อนที่เราเนี่ยนะคะ จะไปทำความรู้จัก 18 เมนูนี้หรืออาจจะมากกว่านั้น เราต้องมาพูดคุยกับเจ้าของร้านกันก่อนนะคะ คุณกิฟต์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห เรียกได้ว่ากลิ่นน้ำซุปกลิ่นโชยมากเลยค่ะ คุณกิฟต์ค่ะน่าทานมาก ที่มาของร้านสุกี้การ์เด้นค่ะ มีที่มายังไงบ้างคะ
ตั้งแต่แรกอะค่ะคือสามีเป็นสถาปนิกซึ่งแกก็จะถนัดออกแบบแล้วก็ตกแต่งสไตล์จีน
ค่ะ
บวกทั้งแกมีโรงงานทำเฟอร์นิเจอร์จีนอยู่ที่เมืองจีนนะคะได้มาเจอกับทางหุ้นส่วนซึ่งมีความชื่นชอบสถาปัตยกรรมแบบจีนและแกก็สะสมเฟอร์นิเจอร์จีนเหมือนกัน
อ่า
ได้เกิดการพูดคุยกันถูกคอกันแล้วก็ชอบทานสุกี้เหมือนกัน
ค่ะ
เลยชวนกันมาเปิดที่นี่ค่ะ
จริงปะคะที่เขาบอกว่าใครที่เป็นสายสุกี้ชาบูหม่าล่าต้องมาที่นี่เลย
ใช่ค่ะเพราะว่า เราจะมีซุป signature ของเราที่เป็นจุดเด่นของร้านคือซุปโจ๊กค่ะที่ไม่เหมือนที่อื่นใช่
ซุปโจ๊ก เปิดมากี่ปีแล้วคะร้านนี้
ร้านนี้จริงๆก่อนหน้านี้เดิมเปิดมา15ปีแต่เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะแต่ย้ายมาอยู่ที่นี่ก็เปิดได้อยู่ประมาณ5เดือนแล้วค่ะ
โอ้โห
ยังไม่หมดนะคะคุณผู้ชมคือนอกจากบรรยากาศภายในร้านเนี่ยนะคะจะน่านั่งแล้วเห็นบอกว่าเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างรวมถึงคอนเซปต์ของร้านเนี่ยก็คือเป็นแบบจีนแท้ๆเลย
ใช่เรา import มาจากเมืองจีนเลยเรารับอิทธิพลมาจากเมืองจีนนะคะก็คือการออกแบบเนี่ยก็เป็นสไตล์จีนก็คือเป็นทางเหนือก็คือเป็นเมืองซูโจวคือมันจะไม่เน้นสีสันฉูดฉาดก็จะเน้นโทนสีเทาเข้มๆให้รู้สึกแล้วไม่ร้อนรู้สึกอยู่สบายรู้สึกเย็นๆนะคะ
อืม ค่ะ สบายมากเลยค่ะอยากนั่งนานๆ <laughs> อยากจะกินให้หมดทั้งโต๊ะเลยนะคะ
ค่ะ
18 เมนูที่เห็นนี้นี่คือเป็น signature
ใช่ค่ะ
นะคะคนส่วนใหญ่ที่มาก็จะสั่งเมนูทั้งหมดนี้ป่ะคะ
ส่วนมากนะคะถ้าไม่ทานเผ็ดก็จะเป็นน้ำซุปโจ๊กค่ะแต่ถ้าลูกค้าที่ชอบความเผ็ดก็จะคือแนะนำเป็นซุปหม่าล่าค่ะเพราะว่าหม่าล่าของเราผัดเอง
อ่า ค่ะ
ค่ะ
อ่ะทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะแหมที่บอกว่ากลิ่นก็รันจวนใจซะเหลือเกินนะคะเราให้คุณกิฟต์เนาะไม่รอช้าแล้วเพราะว่าแต่ละอย่างนี้น่าทานมากให้คุณกิฟต์แนะนำเลยว่าแต่ละอย่างวันนี้ถ้าเกิดใครที่มาร้านสุกี้การ์เด้นเนี่ยนะคะต้องสั่งอะไรบ้าง
ถ้าเป็นซุปโจ๊กกิ๊บก็จะแนะนำทานกับซีฟู้ดก็
มาเลย
จะเป็นปูม้านะคะหรือว่ากุ้ง
ค่ะ
lobster
โอ้ยปูม้าสดๆ
นะคะ ใช่ถ้าเป็น
กับกุ้ง lobster อ่ะ
ใช่ถ้าเป็นซุปหม่าล่าก็จะเน้นอยากจะแนะนำลูกค้าให้ทานกับเนื้อแกะหรือไม่ก็เป็นเนื้อวัวซึ่งเนื้อของเราก็จะเป็นเนื้อพรีเมียมค่ะเนื้อสันคอพรีเมียม
อื มนะคะแล้วมีเมนูไหนต่ออีกคะ
สำหรับ คนที่ไม่ทานเนื้อก็จะมีเนื้อหมูนะคะซึ่งหมูของเราจะมีเป็น
ค่ะ
หมูสามชั้นกับหมูสันคอซึ่งสันคอของเราจะเป็นหมูโคจิซึ่งเป็นหมูออร์แกนิกค่ะ
อืม อืมยังไม่หมดนะคะคุณผู้ชมคือที่มองมาคือปาดขวาและปาดซ้าย <laughs> ปาดขวาและปาดซ้ายยังมีเมนูอื่นอีกใช่ไหม
ใช่อย่างเช่นกุ้งแม่น้ำกุ้งแชบ๊วย
อันนี้
หรือว่าจะเป็นถ้าเป็นเนื้อปลาก็จะมีเป็นปลากระพง
ค่ะ
ปลาดอลลี่
อืม
แล้วก็ปลาเก๋าค่ะ
อืมมีอีกค่ะอันนั้นลูกชิ้นอะไรคะ
ก็จะมีเป็นลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นกุ้ง แล้วก็ลูกชิ้นปลาค่ะ
นะคะแล้วก็มีอันไหนที่ส้มยังไม่พูดคะคุณกิ๊ฟคะ
ก็จะเป็นหอยเชลล์ค่ะ
หอยเชลล์คือด้านนี้
ใช่ค่ะแล้วก็จะมี
อันนี้คือหอยเชลล์อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นหอยเชลล์ฮอกไกโดค่ะ
อุ้ยยังแน่นน่ะ อันใหญ่มาก ไม่ต้องพูดถึงราคาเลยค่ะคือราคาเนี่ยเอาไว้ก่อนแต่ว่าอร่อยแน่นอนถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วถ้าเป็นซุปโจ๊กเลยที่ถ้า
นะคะ
เด็กๆคุณหนู
อือหือ
ถ้าอยากจะทานซุปโจ๊กก็จะแนะนำจะเป็นหมูสับหมูทรงเครื่องค่ะกับทานพร้อมไข่เยี่ยวม้าต้มลงในซุปโจ๊ก
ค่ะ อ๋อค่ะเห็นบอกมีอันนี้คืออะไรกระเป๋าไม่ใช่เล่นมุก
ค่ะ
<laughs> ไม่ขำกันเลยเหรอ มันคืออะไรนะคะ
อะ
อันนี้คือปลา
อะไรนะคะ ปลาเก๋าค่ะ
ไม่แก้ให้เลยพอจะพูดความจริงปุ๊บพูดไม่ได้ซะงั้นนี่คือสดๆเหมือนกัน
ใช่ค่ะปลาเก๋าเราแล่สดเลยค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวนะยังมีอีก อันนี้คือเนื้อหรือหมูคะ
อันนี้เป็นหมูค่ะ
อันนี้เป็นหมูอะไรนิดนึงอันนี้เป็น
อันจะมีหมูโคจิแล้วก็หมูสามชั้นค่ะ
หมูโคจิกับหมูสามชั้นและอันนี้คะคุณบิ๊ก
ถ้าเนื้อก็จะเป็นสันคอพรีเมียมกับเสือร้องไห้ค่ะ
เสือร้องไห้ด้วยแต่สงสัยอย่างแป้งๆที่เป็นรอบๆนั่นคืออะไรอะคะ
อ๋ออันนี้เป็นอาหารทานเล่นนะคะ ก็จะเป็นปอเปี๊ยะต้นหอม
เหรอ
อันนี้จะเป็นของทางเมืองจีน
อืม
จะเป็นของทางเสฉวนนะคะ
ค่ะ ทางเสฉวนอันนี้เพิ่มเติมได้คุยกับ คุณส่วนอีกคนเห็นบอกว่ามีผสมอะไรนะคะเป็นทางเสฉวนกับฮ่องกงใช่ไหม
ใช่ค่ะผสมผสานกันแล้วถ้าเป็นซุปหม่าล่าก็จะเป็นของเสฉวนเพราะว่าทางเหนือของจีนเนี่ยเขาหนาวเขาเลยต้องทานซุปหม่าล่าเพื่อให้ความอบอุ่นกับร่างกายแต่ถ้าเป็นของฮ่องกงเนี่ยก็จะเป็นซุปโจ๊กกับซุปสะเต๊ะ
อ๋อ อืม ค่ะ โอ้โหเอาแล้วมองซ้ายขวา
ถ้าเราไปที่ฮ่องกงอะค่ะก็จะเห็นว่าจะมีพวกลูกชิ้นแกงกะหรี่
ค่ะ อืม อ่า
แล้วก็เราก็มีของทานเล่นเป็นลูกชิ้นแกงกะหรี่นะคะแล้วก็เขาก็จะทางฮ่องกงเขาก็จะทานซุปสะเต๊ะกัน
ค่ะ นี่ของหวานแล้วคะของหวานมาของหวานหน่อย
ของหวาน ถ้าเป็นของคุณหนูนะคะก็จะเป็นเซราดูล่า
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็น มาจากมาเก๊าค่ะเพราะว่าแต่ก่อนมาเก๊าเขา
อืม
เหมือนกับ เป็นอาณานิคมของโปรตุเกสเขาก็ได้รับอิทธิพลมาจากโปรตุเกสแล้วก็จำขนมอันนี้ออกมา
อืม ค่ะ มันเหมือน
เรียกเซราดูล่า
คล้ายๆอันนี้คล้ายๆนะเหมือนสตรอเบอรี่ชีสเค้กแบบราดมีความคล้ายไหม ถ้าเปรียบเทียบ
คล้ายแต่ว่าต้องชิมค่ะไม่มีที่ไหนไม่มีมีที่นี่ที่เดียวค่ะ
นี่เห็นไหมต้องนิดนึงนะจะได้รู้ <laughs> เพราะว่าต้องชิมจริงๆยังไม่พออีกสองอย่างค่ะ
อันซ้ายสุดนะคะเป็นวุ้นน้ำหอมค่ะก็คือจะใส่
ค่ะ อ๋อ
ชาหอมหมื่นลี้อะค่ะ
ค่ะ อือหือ
ใส่ลงไปก็คือจะถ้าเราทานเผ็ดก็จะแนะนำลูกค้าให้เป็นทานวุ้นเพื่อตัดความเผ็ดทานเสร็จก็ความเผ็ดก็จะหายไปเลย
ค่ะ อืม เม็ดเม็ดนี่คือเก๋ากี้ป่ะคะ
ใช่ค่ะเกากี้
อ๋อเก๋ากี้กินแล้วดีมีประโยชน์
ใช่
คนจีนชอบมากส้มก็ชอบมากแล้วตรงกลางนะคะอันนี้นะคะ
จะเป็น สาลี่พุทรานะคะ
ค่ะ
ก็คือจะเป็นขนมของผู้ใหญ่หน่อย
อ่า
อันนี้ถ้า ผู้ใหญ่หรือว่า ยุค 90 ถ้าทานแล้ว
ค่ะ
<laughs> ก็จะนึกถึงว่าเหมือน สมัยอากงอาม่าเอาขนมให้ทานนะคะ
เดี๋ยวนะคะนี่ก็ยุค90อันนี้ผู้ใหญ่ยังคะ
<laughs> ผู้ใหญ่แล้วค่ะ
<laughs>
ก็คือถ้า
คุณกิฟต์เขารู้กันหมดเลยเนี่ย ยังไงคะต่ออ่ะต่อ
ก็จะแนะนำว่าถ้าทานเผ็ดก็คือจะเป็นสาลี่พุทราหรือไม่ก็เป็นวุ้นก็คือทานของหวานอันนี้ก็คือจะตัดความเผ็ดไปได้เลย
อืม อืม อื
แล้วก็ดีต่อสุขภาพค่ะ
ม นะคะที่นี่นี่นะคะคุณผู้ชมกินเสร็จแล้วเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปไหนเพราะว่าด้านหน้าก็จะมีโหมีสวนมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างข้างหน้า
ถ่ายรูปได้เลย ก็มีศาลาจีนซึ่งอันนี้ถอดมาจากเมืองจีนอายุประมาณ80ปีเกือบ100ปีแล้วค่ะก็คือถอดออกมาแล้วก็มาประกอบที่นี่
ค่ะ เหรอ
ใช่ค่ะ
นะคะก็คือมาจากจีน
ใช่มาจากเมืองจีนเป็นของเก่าค่ะ
ค่ะแล้วมีอะไรอีกบ้างที่ให้ถ่ายรูปได้
แล้ว ก็คือ เวลาสวนแล้วก็มีศาลาเล็กก็คือสามารถเดินข้ามน้ำตกไปถ่ายรูปได้
โอ้โห คือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะจำลองบรรยากาศเหมือนเราอยู่ใน
ใช่จำลองอยู่ซูโจว
อ๋อเหรอโอ้ดีจังเลยอะลูกค้าเป็นไงบ้างกระแสตอบรับทานเสร็จถ่ายรูปเสร็จเขาบอกว่ารสชาติอาหารเป็นไงบ้างคะ
ใช่ประมาณนั้นค่ะ ก็ทุกคนก็กลับมาทานซ้ำค่ะ
กลับมาทานซ้ำหรอ
โดยเฉพาะคอ สุกี้นะคะบางท่านก็อาทิตย์หนึ่ง2 ครั้ง
โอ้โห
สำหรับลูกค้าประจำ
คืออย่างนี้คุณผู้ชมที่ถามเพราะอะไรรู้ไหมคะเขาบอกว่า ช่วงร้านเปิดในช่วงแรกๆจนถึงตอนนี้เลยอะคนต่อคิวกันเยอะมาก
ใช่ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็ต้องจองค่ะ
ต้องจองด้วยนะคะแล้วขอไปจัดการทั้งหมด18อย่างนี้ให้ลงท้องสักหน่อยนะคะ
ค่ะ
คุณกิฟได้ยินเสียงไหมคะหัวใจเต้นไม่ใช่
เชิญเลยค่ะ
<laughs> เสียงท้องร้องโครกๆแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาทานกันเลยค่ะ
มันเป็นของส้มทั้งหมดนั่นแหละค่ะ แปะชื่อไว้แล้วนะคะเนี่ยแปะชื่อไว้แล้วนะคะเนี่ย
ลงจานเลยดีไหมคะ
ดีค่ะ
เอาเป็นว่าวันนี้ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะฟินแบบนี้เหมือนส้ม 18 อย่าง และก็น่าจะมากกว่านั้นด้วย ถ้าเกิดว่าคนทานเยอะนะคะ มายังไงได้บ้างสำหรับสุกี้การ์เด้นค่ะ เชิญคุณกิฟต์ฝากร้านได้เลยค่ะ
ร้านอยู่ริมถนนกาญจนาภิเษกนะคะ อยู่ข้างๆซอยวัดส้มเกี้ยงค่ะ ก็ จุดสังเกตก็คือก็จะมีอยู่หรือตรงข้ามโรงเรียนเทพศิรินทร์นนทบุรีอะค่ะ อยู่ริมถนนใหญ่เลย จะถึงก่อนปั๊มเอสโซนะคะ
นะคะ ที่สำคัญที่สุดเปิดวันไหนอย่างไรกี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิดทุกวันค่ะไม่มีวันหยุดนะคะ เปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 5 ทุ่มค่ะ
นี่มากันได้ย้ำอีกรอบคนชอบกินสุกี้ ชาบูหม่าล่า ต้องมาตำต้องมาลอง ไม่ต้องกินแค่ 18 เมนูก็ได้ค่ะ กินเยอะกว่านี้ก็ได้ ถ้าคุณไหวนะคะ <laughs> วันนี้ขอบคุณคุณกิฟต์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ กับรายการเที่ยวทั่วจีนค่ะ สามารถกลับมาติดตามกับรายการเราได้
ทุกวันเสาร์เวลา 10:30 น.จนถึง 11 น.ทางช่อง True4U ค่ะ
วันนี้ส้มและคุณกิฟต์ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ